สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยทุเรียนครับผมนะครับ ใส่ปุ๋ยทุเรียนครับ มีผู้แนะนำให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับค้างคาวซามูไรนะครับผม ก็จะทดลองใช้ดูครับผม เขาบอกว่าผลไม้ไม้ผลไม้ยืนต้น ช่วงหน้าฝนปลายฝน 2 กิโลกรัมต่อ 1 ต้น โดยบริเวณรอบๆรัศมีทรงพุ่ม แล้วพรวนดินกบ ไม่ได้พรวนดินกบแล้วครับผม ผมจะโรยไปเลยนะครับ ให้ปุ๋ยทุเรียนให้ปุ๋ยทุเรียนกันครับ ให้ปุ๋ยทุเรียนเล็กครับผม ตัวก็มีอะไรบ้างนะครับส่วนผสม ถุงกระสอบหนึ่ง25 กิโล ปริมาณปุ๋ยอินทรีย์รับรอง 20% ส่วนประกอบมูลค้างคาว 25% เศษพืช 50% มูลโคมูลกระบือ 25% นะครับ เห็นน้องใช้อยู่ครับ น้องใช้อยู่สำหรับต้นทุเรียนเล็กเขาอะงามดีแท้ครับผม ซื้อมาพร้อมกันนะครับ แต่ก็ใส่มา2 เดือนแล้วครับ ผมยังไม่ได้ใส่ ผมจะลองเพิ่งใส่อยู่นะครับผม แต่ของน้องเขางามดีครับผม โอเคครับ จะเป็นลักษณะนี่ครับ เป็นแบบเป็นผงครับ ไม่ได้อัดเม็ดนะครับ เป็นผงสีดำนะครับใส่ไปบ้างแล้วครับผม ใส่ไปบ้างแล้วเหลือ 2-3 ต้นนะครับผมสำหรับทุเรียนเล็ก ทุเรียนใหญ่ที่มีลูกยังไม่กล้าใส่ครับกลัวเป็นยอดอ่อนนะครับดอกจะลูกจะร่วงโอเคครับแค่นี้แหละครับโอเคครับให้ปุ๋ยทุเรียนกันครับ ให้ปุ๋ยกันครับผมนี่แหละครับโรยไป ตอนนี้ งามมาก ยอดพุ่งไม่หยุดครับหลายรอบแล้วครับผมตลอดต้นนี้ หมอนทองครับกิ่งข้างครับ งามดีครับผม แล้วรอดูว่าใส่ปุ๋ยแล้วจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ยังไม่เคยเจอปุ๋ยครับ ยังไม่เคยเจอปุ๋ยทางดินครับให้แต่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็พวก ปุ๋ย ชีวภาพนะครับ งามดีครับผม เนี่ย แดงอินโดครับ ให้เนี่ยครับเดี๋ยวรดน้ำก็ลงไปเองครับ ไม่ต้องไปกบเกือบแล้วครับเพราะว่า มันเป็น ผงนะครับ มันเป็นผง ถ้าเป็นเม็ดก็น่ากบหน่อยนะครับผม โอเคครับ อันนี้แดงอินโดครับแดงอินโด หนึ่งเดียว นี่แหละครับตัวนี้2 ปีกว่าๆนะครับ2 ปีกว่าๆ กิ่งกระโดงครับ หมดเลยหายไปเลย ใต้ทรงพุ่มนะครับ นานๆจะได้เจอปุ๋ยอย่างนี้ทุกทีครับผม ให้แต่ปุ๋ยขี้ไก่ นะครับ เสร็จแล้วครับผม เหลือแค่นี้ครับนอกนั้นใส่หมดแล้ว ตัวนี้ แตกยอดสวยงามครับ ตัดยอดนะครับ มองเห็นชัดไหมครับตัดยอดไว้ ก็ ยอดสุดท้ายกิ่งสุดท้ายยังไม่ทำหน้าที่เป็น ยอดประธานเท่าที่ควรนะครับผม ปกติแล้วกิ่งก็จะกลางครับ กิ่งก็จะกลางขนานกับพื้นไงครับ สำหรับต้นนี้มีอยู่ต้นเดียวครับผม กลางขนานกับพื้นเลยฮะ90 องศาเลย นะครับ ยอดบนก็เป็นอย่างนั้นครับ พอตัดยอดปุ๊บก็จะ งุ้มขึ้นนิดหน่อยครับงุ้มขึ้นนิดหน่อย ถือว่าโอเคอยู่ครับ อากาศร้อนมากครับผมร้อนแต่เช้าเลย เหงื่อแตกเป็นเม็ดๆเลยครับ โอเคครับ ดูฮะแตกยอดสวยงามมาก สวยงามจริงๆครับผม สำหรับทุเรียนต้นนี้ โอเคครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ My Chuang D.D. ครับ แตกยอดดีมากครับผม